สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ พบกับช่องมณีค่ะ วันนี้แอดมณีพาท่านผู้ชมนะคะ มาที่กระท่อมละสังขารนะคะ มาทุกทุกงวดนะคะ ท่านผู้ชมที่กระท่อมละสังขารนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับคุณพี่นะคะ
มากินน้ำมะพร้าวฟรีก่อนวันนี้
วันนี้คุณพี่มีอะไรบ้างคะ
ก็
น้ำมะพร้าวบ่คะ
น้ำมะพร้าวเย็นๆค่ะวันนี้ทำโรงทานไม่ได้ไม่ได้ติดป้ายอะไรใครมาก็เรียกเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีบุญมีอะไรแล้วแต่วันนี้
โรงทานเนาะพี่เนาะ อ๋อ ค่ะโอ้คุณพี่ใจดีมากเลยนะคะ
ก็ถือว่า นี่ยังพูดกับน้องเขาอยู่เมื่อกี้บอกว่า วันนี้ก็ ถือว่าโชคดีใครมาก็ได้กินเราไม่ได้ ทำกระทึกคึกโครม
จ้าใช่ค่ะ
จากใครมาเราก็เรียกกินเอา
ได้บุญด้วยเนาะพี่เนาะอันนี้คือลอตเตอรี่แผงพี่ใช่ไหมคะ
ลอตเตอรี่ ใช่ขายลอตเตอรี่ขายแต่ปกติก็ขายแหละแต่ว่าวันนี้
อ๋อขายอันนี้ขายเนาะจ้า
คิดว่าเจ๊ที่เคยบนกับหลวงปู่สวงไว้นานแล้วว่าอยากจะทำ
อ๋อบนว่ายังไงคะพี่
อยากจะทำน้ำมะพร้าวโรงทานน้ำมะพร้าว
อืม
เออก็ไม่มีโอกาสช่วงเราเวลามีงานมีบุญเราก็ต้องอยากขายเนาะเราก็เลยทำแบบนี้เงียบๆได้ง่ายๆใครมาก็กินไป
จ้า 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 จ้า
เอาแค่ได้อยู่ได้กิน
บนไว้นานหรือยังคะ
ฮะ
บนไว้นานหรือยัง
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
อืม
อ๋อวันนี้มีโอกาสนะพี่เนาะ
แล้วทีนี้มันเป็นวันพระที่ว่าอยากทำอย่างนี้มันเป็นวันพระแล้วก็ เดี๋ยววันแรกของปีใหม่นะวันพระวันแรกของปีใหม่เราก็เลยว่าถือโอกาสนี้เลยฉลอง
ใช่ค่ะ ค่ะ เนาะพี่เนาะโอ้ยขอให้โชคดีนะคะ รถดับ
นี่ยังกินมะพร้าวเสร็จ
ที่
ยังเดินไปตรงนั้นน่ะยังเห็นเลขด้วย
ที่อยากทำอ่ะ เพราะว่า
บอก
นู้นไหนมะพร้าวเจ็ดหนึ่งเนื้อทะเบียนรถพี่ก็หนึ่งเจ็ด
อ๋อเลขที่มะพร้าวใช่ไหมคะ
ทะเบียนรถห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
อ่า อ่า <laughs> มะพร้าวนะคะท่านผู้ชมเป็นโรงทานนะพี่เนาะแจกฟรีเนาะ
ลงทานแจกฟรี
จ้าวันนี้ก็กิน
จ้ะ แต่ลอตเตอรี่ไม่ได้แจกฟรีนะคะท่านผู้ชม
น้ำเย็นๆค่ะลอตเตอรี่ ขาย
<laughs> ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ขาย
ขายนะคะสองแผง
ขาย แต่
กับ
อุดหนุนไปแล้ว
ทุกวันก็ขายแหละแต่วันนี้มันเบียเป็นวันพระนะก็เลยว่า
ทำบุญนะพี่เนาะ
เป็นวันพระแล้วก็วันแรกของปีใจอยากทำนะ
จ้ะ อยากทำเนาะพี่เนาะเต็มใจมากเลยเนาะพี่เนาะ
อืมใจอยากอุ้ย ก็เราเป็นคนแบบ เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วเราไม่ชอบทำอะไรแบบกระทึกคึกโครม
ค่ะ ใช่ค่ะพี่
เวลามีงานมีการเรา
เขาเรียกว่าปิดทองหลังพระเนาะพี่เนาะ
ชอบทำเงียบๆชอบ
ใช่ค่ะ
ชอบนะ
ค่ะ
เป็นคนอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
อ๋อเป็นตั้งนานแล้วพี่เป็นคนที่ไหนคะ
บ้านอยู่ศรีสะเกษ
บ้านอยู่ศรีสะเกษ
คือเป็นคนแบบนี้แหละทำอะไรชอบทำอย่างนี้แหละ
จ้ะ
เวลาแต่เวลามีบุญมีงานเขามาแห่มาหอนทำแย่งกันไหมคะ ก็คือก็คือเขาทำกันเยอะแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เราหาโอกาสทำ
ต้องทำเงียบๆนะพี่เนาะ จ้ะ
หาโอกาสทำที่ว่าใครมาก็กิน
จ้ะแขกไปใครมาก็เรียกเนาะพี่เนาะโอ้ยดีมากเลยค่ะ
จ้าเออ
วันนี้เราโชคดีมาก
พี่
เออก็ถึงว่า
โชคดีบ้างไหมคะพี่
ก็ได้เกือบทุกงวดอยู่
โอ้ได้เกือบทุกงวด
โอ้ได้เกือบทุกงวด จ้ะก็หนึ่งเก้า ก็เอาตะภาพมาปล่อยในนี้งวดนั้นก็ออกห้าเก้าห้าเลยรถ
เอาแต่ภาพน้ำบ่เอาไปปล่อยที่สระหลวงปู่
ยังอยู่อยู่เลยพี่เขาให้น้ำอยู่ตัวเบ้อเลย
อ๋อตัวใหญ่ใช่ไหมคะงวดที่ผ่านมาได้ไหมคะหนึ่ง
หนึ่งเก ก้าแฟนพศสิบเก้าได้อยู่หกเจ็ดใบ
หกเจ็ดใบลอตเตอรี่หกเจ็ดใบนะ
ได้เยอะ อ่า
แผงตัวเองบอกค่ะ
ดึงแพงตัวเองเลย
อ๋อดึงแผงตัวเอง
ไม่ใช่อยากดึงเขาไปขายเขาไปขายเสร็จแล้ว ไปชี้ให้เขาเอาแฟนนะ
อ๋อ
เขาบอกว่าพี่เอาไปเลขสิบเก้าโควิดสิบเก้าไอ้คนขายก็อยากขาย
จ้ะ
แล้วทีนี้คนคนซื้อก็บอกว่าเลขจันไรไม่เอาหรอกเขาบอก
จ้ะ <laughs> เลขกันได้ไหมเอา
แต่ทีนี้มันเป็นพศเขา
ใช่ค่ะเนาะพศของแฟนพี่
ไอ้ทางนั้นก็เก็บพศนู่นพศแฟน
อ๋ออยู่ที่นู่น
เขาไปจุดธูปบอกหลวงปู่
มาได้ อ๋อค่ะ
อยากทำตั้งนานแล้วเรื่องว่าอยากทำแต่เราไม่มีโอกาสเราก็พอดีเลย เอามะพร้าวมา
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้แอดมินีจะ กินนะคะ โรงทานนะคะกับของคุณพี่เนาะพี่เนาะ
มา กินแล้วเมื่อกี้
อันนี้ลอตเตอรี่อะไรคะนั่น
อันที่แกะให้น้องเขาเมื่อกี้ <laughs> มันหลุดยังไม่ได้แปะ
แกะ อ๋อยังไม่ได้แปะ
อืม
เมื่อกี้เอาเก้าเก้าศูนย์
มีตัวไหนคะพี่
ก็มีหกสามนี่กำลัง
อ๋อมีหกสาม
สนใจห้าหกสามเผื่อมันออกส่งท้าย
อืม แล้วพี่ได้ตัวไหนบ้างคะงวดนี้
อุ้ยทำไมงวดนี้ไม่ฝันเลยนี่
ไม่ฝันเลยบอก
แต่แฟนฝันดีกำลังพูดให้น้องเขาฟังไม่รู้ว่าเป็นนักข่าวดิ
อ๋อ แฟนพี่ฝันว่ายังไงพี่
เขาฝันว่านุ่นเขาฝันว่า ฟ้าชายมากอดคอเขามากอดคอบอกเพื่อนเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวคูณให้คูณให้เหมือนกับว่าจะคูณ
อ๋อใช่ไหมคะ
แต่เขาว่าเห็นเขา
อ๋อ ฝันเห็น
คูณได้หนึ่งหนึ่ง
อ๋อหนึ่งหนึ่ง
แต่ครูบอกเขามาผัวเมียด้วยนะ
เนาะ
หนึ่งหนึ่งนู่นเขาฝันดี
อ๋อหนึ่งหนึ่งเป็นเลขเบิ้ล
ทางนี้ไม่ฝันเลย
ฝันดี จ้ะ อ๋อพี่ผู้ชายกำลังเดินมาใช่ไหมคะพี่
ทางนี้มีแต่โยม หืม
พี่ผู้ชายกำลังเดินมาใช่ไหมคะ
อืมนั่นแหละเขา
อ๋อฝันดีเนาะแต่พี่ก็ได้
เขา
ทุกงวดเนาะพี่เนาะเกือบทุกงวด
ได้อยู่เกือบทุกงวด
เป็นผู้โชคดีมากเลยได้จากไหนคะส่วนมากพี่
ไม่ไอเวลาเรารัก ไอเลขที่เรารัก ไอเลขที่เราอยากให้เขาซื้อถูกมันไม่ออก ส่วนมากมันมาได้แต่ไอเลขที่แบบว่า
ไม่ชอบ
ไอที่เราไม่รัก
ไม่ชอบไม่รักเนาะ
เออ
ก็ดีอะพี่
เนาะแต่เราไม่ใช่
ขนาดเราไม่ชอบเรายังได้อะ
ไม่ใช่ว่าอะไร เราอยากให้เขาถูกด้วยแต่มันไม่ถูกอย่างนี้นะ
จ้า <laughs> ขนาดแอดมินีนะคะ ซื้อตัวที่ชอบแต่ก็ไม่เคยถูก
เออซื้อตัวที่ชอบ
จ้า บุญมีแต่กรรมดัง
มัน อย่างว่าแหละเนาะ
จ้า
ดวงอ่ะ ทีนี้เวลาเราบอก
วันนี้แหละถูกชัวร์จ้าหนู
เออทีนี้ก็ ทีนี้ก็ภาวนาแต่ว่าเออใครซื้อตัวไหนก็ให้ถูกให้รวยเนาะแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงเรา
จ้า จ้า
ไม่รู้จักเลขหรอกก็มั่วๆเหมือนกัน
<laughs> ดวงอ่าดวงฟลุกเนาะพี่เนาะ
โอ้มันฟลุก
บางครั้งก็เนาะ
ถือว่าฟลุก
ต้องมีบุญด้วยค่ะพี่มีบุญมีดวงมีวาสนาถึงถูก
อืม
ถ้าไม่มีรับรองยังไงก็ไม่ถูก
จริง
จริงค่ะเนาะ ค่ะ งวดนี้ยังยัง
เรา
ยังไม่ฝันแต่แต่พี่ผู้ชายฝันแล้ว
ยังไม่ฝันเลย เขาฝันดี
ฝันว่า
ฝันว่ารอสิบมากอดคอเขาทั้งผัวทั้งเมียมาแบบมาที่สวนยางนะ
อ๋อรอสิบมากด อ๋อรอสิบกับพระราชินี
เออเขามาเป็นคู่เลย
มาเป็นคู่เลยใช่ไหมคะ
เออมา
มากอดคอ
มากอดคอเขา
อ๋อ แล้วก็เขาบอกว่าไงนะคูณ
ก็เขาคูณให้ว่าเดี๋ยวเขาคูณให้
อ๋อ
เราบวกเพิ่มเลขนั้นบ้างวะ
อ๋อ
เออเราก็คิดคิดเอาเนาะไม่รู้จะคิดยังไงยังคิดไม่ออกเลยแต่เขาฟันดีอ่ะลองกิน
จ้ะ จ้ะ อ๋อฝันดีเนาะพี่เนาะ
วันนี้ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยอยากให้หวานหวาน
ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ
จ้าสาธุ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอให้ถูกหวยรวยเบอร์
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <coughs> คนกินก็เหมือนกันนะ
ไปตลอดเลยเนาะพี่เนาะค่ะ
<laughs> คนกินก็เหมือนกัน
จ้า
คนกินก็รวยหวยรวยเบอร์ทำอะไรก็ให้รุ่งเรือง
จ้า จ้าพี่ก็ให้รุ่งเรืองเจริญเจริญเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
จ้า อ่าไปส่องดูตัวเลขที่
เอา
เห็นไหม
เลขมัน
มะพร้าวบ่ค่ะ
เลข หันหันมากินเสร็จปุ๊บหันมาเห็นเจ็ดหนึ่งพอหันไปดูรถพี่เขาอ้อหนึ่ง
โอ้ตรงนี้บ่พี่เหรอ
เออ
เจ็ดอีก
อ่ะพี่ก็เห็นเหมือนกันบ่ค่ะ
เห็นกะรีน้องเขาเพิ่งบอกเมื่อกี้
อ๋อ
เห็นชัดด้วยนะลองดูค่ะเผื่อมัน
นี่เนาะ
จ้ะ
มันไม่แน่หรอกโรงทานมะพร้าวไหมคะอยากทำมาตั้งหลายปีแล้ว
ตัวเลขที่ มะพร้าวนะคะ
โรงทาน
โรงทานมะพร้าว
โรงทานมะพร้าวมะพร้าวมีตั้งหลายลูกไม่มี
อ่า
มะพร้าวเอามาจากศรีสะเกษ
เลขนะ
ซื้อเขานี่นะจ๊ะซื้อเขาอยู่ตรง
อ๋อ
อืม
ด่านช่องสงามแล้วเอามาทำน้ำปั่นทำอะไรขายแต่วันนี้วันพระก็เลยไม่อยากทำวันพระแล้วมันเป็น
อืม จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
วันพุธ
เอามาทำโรงทาน
ใช่ใช่พี่
ลองดูว่าวันพุธ
ที่กระท่อมละสังขารนะคะท่านผู้ชมคะ
มัน
ใช่วันพุธขังอยู่นะ
กับคุณพี่นะคะ
โอ้ก็นี่แหละไอ้ที่ว่า
วันวันพระวันพุธนะขังอยู่
มันเปลี่ยนเองมันหายากมาก
ทะเบียนรถก็หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดป่ะพี่
จ้ะ
รถคันสีขาวเนาะ
ขนาดเลขรถลูกชัยไหมหนึ่งเก้าออกตรงๆเลยเห็นไหม
แล้ว ตรงกับเลขแอนฟิลอยู่นะ
อืม
งวดก่อนไหมคะได้รางวัลที่สี่ใบหนึ่ง
อะไรนะคะพี่
อืมรางวัลที่สี่
งวดก่อน
อ๋องวดก่อน
ได้ที่สี่ได้เลขหน้างวดก่อนงวดที่ผ่านมาโน้นนะ
อ๋องวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดนี้ก็ได้เลขท้ายสองตัว
รางวัลที่สี่กี่ใบพี่
ได้ใบเดียว
ใบเดียว
อืม
ก็ยังดีเนาะพี่เนาะ
ก็ หลายอย่างเนาะพอดีลูกก็
จ้ะ
โชคดีมากเลยนะได้ตั้งรางวัลที่สี่
ใช่ใช่แล้วก็ถูกทุกงวดอีก
อืม ก็จ้าก็ได้เรื่อยๆอยู่
จ้ะ
เว้นเว้นไม่เยอะ และให้ให้รู้เลขไม่รู้เลขเลย
อืมแต่ซื้อ
แต่ก็มั่วเอาเลขฝันมั่งเลขรถมั่ง
แสดงว่าคุณพี่มีโชค
อ่ะ
ใช่เนาะซื้อแบบไหนก็ถูก
เออเราก็เออเราบอกเขาไม่ได้เราบอกไม่ถูก
ขนาด ใช่ค่ะขนาดพี่ยังมั่วๆยังถูกเนาะ
อ่ะ
จริงแหละ
ก็ ขนาดไปขายลอตเตอรี่เนาะเราชี้เลขให้เขางวดนั้นกลับไปดึง
เอาแม่ค้าอ่าเลือกให้แอดมินีค่ะใบหนึ่งเดี๋ยวอุดหนุนค่ะเดี๋ยวอุดหนุน
เหรอ
เพราะว่าแม่ค้าถูกบ่อย อาจจะมีโชคดึงแอดมินีไปด้วยนะคะ
โอเคค่ะมา
ค่ะ
เอา เอาเลขที่เขา ไอ้นั่นก่อนนะ
ค่ะแล้วแต่อ่าแม่ค้าค่ะชอบตัวไหนก็ดึงให้แอดมินีเลยค่ะเพราะแอดมินีไม่มีดวงค่ะ
เอาเลขได้ไปก่อน
แล้วแต่พี่ชอบให้ตัวไหนแอดมินีก็เอา
งวดก่อนดึงดึงสามหนึ่งเก้างวดนี้เอา
โอ้ดึงสามหนึ่งเก้าให้เขาถูกอีกเนาะ
หนึ่งสามเก้า งวด งวดนี้เอา หนึ่งสามเก้าถ้ามีนะเดี๋ยวหาดู
จ้ะ
ถ้าไม่มีหนึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะ
จ้า แล้วแต่พี่ค่ะ
มีแต่สอง
ค่ะ
สองอยู่ข้าง
แม่ค้าเลือกให้ตัวไหนโอ้้ได้แล้ว
นี เลขไหมคะฝันงวดก่อนด้วยนี่สาม้เจ็ดสี่อยู่ข้างหน้าปะโถ
โอ
เลขเดิมเลขที่
สามเจ็ดสี่อยู่ข้างหน้า
เลขฝันอันเก่าลาฝันแล้วมันชอบออกตามหลังโอเคเอาให้รางวัลค่ะ
ค่ะ อ่ะ แม่ค้าก็ดึงให้นะคะท่านชมให้
ให้ถูกนะ
ค่ะพี่ ชอบใช่ไหมคะแม่
ชอบก็
อ๋อ
เอาเลขไร่ไปก่อนก็งวดก่อนดึงสามหนึ่งเก้ามันก็ออกถูกเลขเก้าเนาะ
จ้า จ้า
เลขไร่ไร่มันสิบสามไร่เก้างานอย่างนี้นะ
อืมค่ะ เสียงดวงให้แอดมินีนะคะ
พอดี เห็นไหมที่ว่าหลวงปู่ฤาษีเข้าไป พักที่สวนยางด้วยนะปู่คำแสนน่ะ
อ๋อใช่ไหมคะ
ไร่มันสิบสามไร่เก้างาน
อืม
สิบสามไร่เก้างาน
เขาไปอด
ที่งวด
ไปถือศีล
หนึ่งสามเก้า
ที่งวดออกที่เขาที่เขาไปถือศีลอดเจ็ดวันที่มันออกเจ็ดศูนย์และสามศูนย์
อดเจ็ดเจ็ดวันไม่ฉัน ที่หลวงปู่หลวงปู่
อืม
คำแสนนะ
เขาไปพักที่สวนยาง
หลวงปู่คำแสน
อยู่ไหมคะ
ตอนนี้ท่านออกแล้ว
ไปแล้วก็ไป
อ๋อ
อ๋อไปแล้ว
ที่เขาไปอยู่ที่เขาอยู่บ้านอังกอร์นะ
อ๋อทำไมเราพูดกระซิบกระซิบอ่ะพี่
ไม่กลัวว่าพูดแล้วมันดังถึงเขา
<laughs> อ๋อ
กลัวว่าเอาชื่อเราตามเลขเขาอยู่
อ๋อเนาะค่ะ
ก็นั่นแหละที่เขานิมิตเห็นห้าหนึ่งเจ็ดเราเก็บห้าหนึ่งเจ็ดไว้แล้วทีนี้หลวงปู่มาเขาว่าเขาเห็นเขาก็มาอยู่ เขามาอยู่ที่สวนยาง
เจ็ดห้า
ก็ได้หนึ่ง
ทีนี้เขา
สามสี่
เก้า
ก็เอาเลขห้าหนึ่งเจ็ดให้เขาไปคู่นึงที่เก็บไว้ก็ให้เขาถูกตัวเองไม่ได้
อืม จ้ะ
แล้วก็เอาหนึ่งเจ็ดหมด
ไม่เป็นไรหรอก
เนาะค่ะ
ให้แต่เขาถูก
ได้งวดนี้เหรอพี่อีกได้อีก
โอเคขอบคุณ
ขอให้พี่ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ
จ้ะ
แล้วงวดนั้นก็ได้
ค่ะ
สาธุ
รางวัลที่สี่
จ้า
โอ้เฮง
โชคดีมากค่ะ
ครับงวดที่ว่าห้าหนึ่งเจ็ดนะได้รางวัลที่สี่มาใบหนึ่งได้
ก็ นั่นรถลูกชายเขาก็หนึ่งเก้าห้าเจ็ด
จ้า
ไอตัวนี้มันเลขมันออก
วันวันนี้
เจ็ดศูนย์เจ็ด
ออกบ่อย
วันนี้ทำบุญด้วยเนาะขอขอให้โชคดีนะคะ
ศูนย์มาสิบเอ็ดใบด้วยนะ แล้วก็ออกเจ็ดศูนย์
โอ้
ขอให้รวยๆเฮงๆ
หาโอกาสทำบุญยาก
รางวัลที่สี่
ค่ะใช่เนาะพี่เนาะ
มากเลยนี่คิดอยากทำบุญเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันพระแล้วเป็นวันพุธ
นู่นแค่อันนู้น